ก็คิดว่าเออคงแบบอยู่ตามแบบเหมือนที่เราเคยมาใช่ไหมแต่สรุปว่าที่เนี่ยคือมายากมากทุกคน แล้วอยากให้เห็นนี่คือวิวที่แบบมองออกไปข้างนอกทุกคน คือมันฟินมาก ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลดาภาสตอรี่เช่นเคยนะคะทุกคนวันนี้นะจะพาทุกคนนะคะมาเที่ยวบนดอยแม่สลองกันค่ะและอ้อมีที่พักนะคะที่จะมาพักวันนี้นะคะมารีวิวให้ทุกคนชมกันเราไปชมพร้อมกันเลยค่ะ
มาถึงแล้วนะคะ maesalong mountainhome
ทุกคนคะตอนนี้นะคะอ้ออยู่ที่maesalongmountainhome นะคะนี่จะให้ทุกคนดูวิว คืออ้อจองที่เนี่ยโดยที่อ้อไม่รู้ว่าการเดินทางมันมายังไงก็คิดว่าเออคงแบบอยู่ตามแบบ เหมือนที่เราเคยมาใช่ไหมแต่สรุปว่าที่เนี่ยคือมายากมากทุกคนขึ้นเขาคือแบบขึ้นสุดลงสุดอะก็ขับรถยากอะแต่พอมาถึงนะอ้ออยากบอกเลยว่าคือคุ้มมากที่แบบเรามาใครที่หาที่พักที่ดอยแม่สลองนะที่เนี่ยคืออ้อประทับใจมากขนาดแบบเพิ่งเข้ามานะประทับใจตั้งแต่ตอนที่เราอะติดต่อแล้วก็ จองแล้วอะค่ะก็คือจะมีพี่ที่เขาชื่อพี่แหม่มเนาะแต่ว่าวันนี้อ้อยังไม่เจอแล้วก็เนี่ยค่ะจะให้ดูบ้านก็จะลงมาจากตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางลงมา ก็คือเราก็จะเดินลงมาจากตรงนี้เนาะเราก็เช็คอินจากข้างบนแล้วก็เดินเดินจิ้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 นลงมานะคะและนี่อ้อก็เลือกเป็นบ้าน เอ สอง นะคะ นี่และนี่ก็จะเป็นแบบ เอ หนึ่ง เนาะและนี่ก็เป็น เอ สอง บ้านอ้อเนาะ เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้แล้วอากาศคือดีทุกคน แล้วพอเข้ามาเสร็จปุ๊บอะทุกคนจะเห็นวิว ตอนแรกเราก็จะแบบอยากจองห้องจากุชี่แหละแต่ว่างบอ้อก็ไม่พอเนาะเพราะว่าทริปเนี้ยอ้อคือมาประมาณสิบวันนะคะ นี่ตรงเนี้ยนี่เดี๋ยวจะไปนั่งเดี๋ยวอ้อจะไปเกยเขาอยู่ตรงนี้นะไม่ได้เกยตื้นนะแล้วก็นี่ อืม แล้วก็นี่คือจะเป็นห้องพักของอ้อนะคะที่เป็น เอ สอง นะให้ดู ดีมากทุกคนคือแบบสะอาดอะไรเงี้ยแล้วก็บรรยากาศคือดีหายใจเข้าก็คือแบบหายใจเข้าได้เต็มปอดอะทุกคน นี่ก็เป็นเตียงทวินนะคะแล้วก็พื้นเนี่ยก็จะเป็นแบบเป็นแบบเนี่ยเป็นพื้นกระเบื้องนะทุกคนเนี่ยจะเป็นพื้นกระเบื้องแล้วก็มีทีวีให้นะคะนี่ก็มีโต๊ะเครื่องแป้งให้นะคะนู่นนี่นี่แล้วก็จะมีมินิบาร์ให้เล็กน้อยนะคะ แล้วอยากให้เห็นนี่คือวิวที่แบบมองออกไปข้างนอกทุกคน คือมันฟินมาก นี่ เราเปิดมาปุ๊บเนี่ยก็คืออย่างนี้เลย คือ มันดีมาก ก็พามาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะของที่พักนะทุกคนที่เนี่ยกว้างมากๆนะคะแล้วก็ตัวห้องพักเนี่ยมีไม่กี่ห้องนะคะแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นลานกางเต็นท์นะแล้วเดี๋ยวอ้อก็จะพาให้ทุกคนนะคะเดินดูบริเวณล็อบบี้นะคะแล้วก็ที่เราทานอาหาร คือเราสามารถเอารถละค่ะลงมาจอดหน้าที่พักได้เลยนะคะแต่ว่าทางลงเนี่ยมันก็อาจจะแคบๆหน่อยนะคะแต่ว่าขึ้นลงอะสะดวกเพราะว่าเขาลาดเขาเรียกอะไรเขาปูพื้นถนนให้เราอะขับขึ้นลงได้อย่างสะดวกนะคะนี่ตรงนี้เนี่ยส่วนขวามือเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหารนะคะแล้วก็เป็นที่ที่เราทานอาหารตอนเช้านะทุกคนแล้วก็เป็นที่เช็คอินด้วยนะคะ บรรยากาศดีมากทุกคนอากาศก็ดีนะคะแล้วก็เนี่ยมองไปก็คือเป็นภูเขาเป็นวิวเป็นทิวทัศน์และนี่นะคะก็คือเจ้ามังกรทุกคนเป็นเจ้าถิ่นที่นี่นะคะ ก็เดี๋ยวระหว่างรออาหารเย็นนะคะทุกคนอ้อก็จะพาทุกคนนะคะแอบแวบนะคะไปดูลานกางเต็นท์ที่เป็นลานต้นบ๊วยก่อนนะทุกคนคืออยากบอกว่าสวยมากแต่ว่าตอนนี้มันเป็นแบบช่วงเย็นนะคะอ้อกะว่าเดี๋ยวตอนเช้าอ่ะก็จะลงไปถ่ายแล้วก็ไปเดินรีวิวให้ทุกคนดูอย่างละเอียดอีกทีนะคะตอนนี้ก็คือพาไปให้ดูทางเดินก่อนนะมันเป็นเขามันเป็นธรรมชาติทุกคนฟินสุดเลยอะ ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะทุกคนก็พากลับมาบริเวณที่พักนะคะจะให้ทุกคนดูข้างหน้าคือมันเป็นแบบเป็นเขาทำเป็นเหมือนโต๊ะอะค่ะที่ยื่นออกมาข้างนอกให้เรารับวิวภูเขาได้เต็มที่ตอนที่เราทานอาหารนะคะเดี๋ยวตอนเช้าเราจะมานั่งทานตรงนี้กันแต่ว่าตอนเย็นเนี่ยอ้อจะนั่งทานข้างหน้าห้องพักนะคะแล้วทุกคนดูดูวิวคือมันแบบ ฟินมากคือดีคือชิลอากาศก็ดีนะคะเห็นแดดแบบนี้แต่ว่าอากาศดีมากนะคะไม่ร้อนทุกคน นี่นะคะเป็นเฟรนช์ฟรายนะคะ ส่วนคอนนี่ <laughs> กับข้าวโพดนั้นพกมาเอง
เห็ดทอดซีอิ๊ว
อืม
หมี่ยูนาน
อืม แล้วก็นี้ไก่ทอดสิไก่ทอดปีกไก่ทอด
ไก่อะไรเนี่ย
จิ้มแจ่ว อันเนี้ยดูดิ
เออปีกไก่จิ้มแจ่ว
โคตรน่ากินเลย อันนี้สเต็กเนื้อพริกไทยดำค่ะ นี่ชุดเล็กนะขอบอก อยากได้น้ำจิ้มเพิ่ม หอมอ่ะ ได้ เปื่อยอยู่เจ๊ ตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นไปลานกางเต็นท์นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาอีกสิบห้านาทีเจ็ดโมงแล้วทุกคน เราจะพาไปดูต้นบ๊วยกันนะคะ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ดงบ๊วยแล้วทุกคนเขาจะมีแบบประมาณสามชั้นนะคะ แต่ว่าชั้นที่สองลงมาชั้นที่สองอ่ะมันจะเป็นแบบซุ้มๆแบบนี้เลย สวยมากตอนนี้ไม่มีใครเลยคือคิดตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าจะต้องมาแต่เช้า เพราะว่าไม่งั้นอะคนเยอะมากๆเลยแต่ว่าพอมาตอนเช้าก็คือสวยมากจริงๆทุกคนดูนี่ ดูบรรยากาศรอบๆสวยไหมไป นี่ดอกบ๊วยมันสวยจริงๆนะเนี่ย มันก็จะมีเป็นแบบข้างล่างนี้เห็นไหมคะเนี่ยก็คือเป็นเราก็ลงทางนี้เนาะลงมาเป็นชั้นสอง ตรงชั้นสองเนี่ยสวยมันจะเป็นโค้งๆตั้งแต่ตอนแรกอืมอันนี้เป็น breakfast นะคะ เขาก็จะให้เราเลือกนะว่าเป็นชุด breakfast หรือว่าจะเป็นข้าวต้มนะคะ เอาขอดูว่าเป็น breakfast นะปาท่องโก๋ใหญ่มากทุกคน ดีมากเหรอที่เนี่ยอืม
เนาะดีมาก อาหารก็ดี
คือแบบ พวกเครื่องอำนวยความสะดวกอะไรเงี้ย
อืม
มันไม่เหมือน มันไม่เหมือนโฮมสเตย์หรือว่าอะไรเงี้ย เหมือนรู้ว่าเจ้าของอ่ะ เขามีหัวคิดแล้วก็แบบ มี มีวิสัยทัศน์ดีกว่าเออน่าจะไปมาหลายที่มากแล้วก็เอามา adapt ปรับปรุงอ่ะเพราะว่า ในส่วนของที่พักการ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกอ่ะคือที่เนี่ยมีปลั๊กที่ติดผนังที่มีสามารถเสียบ ยู เอส บี เข้าไปได้เลย ในห้องน้ำก็มีแบบไดร์เป่าผมที่มันแบบเสียบติดกับผนังได้เลยคือเราต้องเดินออกมาก็คือทำได้เลยอ่ะแล้วก็ความใส่ใจในแบบ เก้าอี้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งอาหารทุกคน คืออ้อดูรีวิวแล้วอาหารตามข้างนอกอะไรเงี้ยมันก็จะแบบบางคนก็แบบอร่อยอะไรเงี้ยไม่อร่อยแล้วก็แต่ว่ามันก็คือแล้วแต่เสียงใช่ไหมแต่สำหรับที่เนี่ยร้านอาหารอะเมื่อคืนคืออ้อใช้สิทธิ์ เราเที่ยวด้วยกันมันก็จะลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แล้วก็สั่งอาหารของที่นี่มาก็มีขาหมูหมั่นโถอะไรเงี้ยตามภาพ สรุปอร่อยทุกอย่างคือสำหรับอ้อคือมันถูกปากอ้อมากทุกรสชาติทั้งๆที่อ้อเป็นคนกินค่อนข้างรสจัดแล้วก็อะไรที่จืดๆอ้อไม่ค่อยโอเค แต่อ้อกับพี่ที่มาอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ คือพี่เจี๊ยบยังบอกเลยว่าอร่อยแกคือพี่เจี๊ยบก็เป็นแบบไม่ได้แบบแนวแนวเผ็ดแบบอะไรอย่างเงี้ยส่วนอ้อก็แบบไม่ได้แนวจืดไงแต่คือสองคนน่ะคือพูดว่าอร่อยคือมันอร่อยจริงๆจากที่เคยกินมาแล้วประสบการณ์ก็คือดูจากตัวก็ได้คือเรากินก็คือค่อนข้างเยอะแต่ว่าที่นี่อร่อยจริงๆทุกอย่างอ่ะ คืออร่อยอ่ะสต๊งสเต็กอะไรอย่างเงี้ยอร่อยจริง ก็เลยอยากอยากแนะนำว่าที่นี่คืออ้อชอบมากๆทั้งวิวทั้งบริการนะแล้วก็ทั้งความสะอาดแล้วก็ทั้งเครื่องมืออำนวยความสะดวกสบายอ่ะคือที่เนี่ยมีพร้อมมากๆทุกคนคืออยากแนะนำให้มานะคะแล้วก็ค่าที่พักก็ไม่แพงด้วยอ่ะคือตอนแรกอ่ะอ้อเข้ามา มันเหมือนกับทางเข้ามันค่อนข้างแบบยากนิดนึงเพราะมันขึ้นสุดลงสุดมันแบบมันค่อนข้างชันแต่พอเข้ามาในที่พักปุ๊บอะเห็นที่พักก็ว่าว้าวแล้วอะแต่ว่าอุปกรณ์ข้างในอ่ะคือก็ว้าวยิ่งกว่าคือมันคือเหมือนเจ้าของเขาใส่ใจอ่ะแล้วก็มีการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาตลอดเวลาทุกคนคือแนะนำจริงๆเนอะmaesalong Mountain View ค่ะคือ Mountain View จริงๆ โอ้ ก่อน โต๊ะนั้นหมดแล้วใช่ไหมถึงมาโต๊ะเนี้ย
โอ้
<laughs>
คุณ